สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใน EP ที่ 11 นะครับ กับคอร์สที่ชื่อว่า Character Design for Social Media and Mascot หรือว่าการออกแบบ Character สำหรับการใช้ในสื่อโซเชียล หรือว่าประกอบสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ 3 ตอนสุดท้ายเราอยู่ในช่วงของ Tips นะครับ ก็คือการแนะนำการใช้เครื่องมือนะครับ ที่จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสีไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงเครื่องมือที่จะมาช่วยเราทำเรื่องเงาบ้าง หรือว่า Shadow นะครับ ก่อนที่จะไปถึงเครื่องมือเนี่ย ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของตัว Mascot ก่อนนะครับ Mascot เนี่ยมันก็จะมีวิธีการใช้ที่หลากหลาย นะครับ อยู่ที่ว่าจะไปใช้กับสื่อไหนนะครับถ้าโดยทั่วไปที่เราจะใช้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ย เงามันก็จะมีไม่ซับซ้อนหรอก มันก็อาจจะมีแค่เงาชั้นเดียวนะครับ หรือว่าถ้ามีแสงอาจจะเพิ่มอีกแค่ชั้นหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงสเกลนี้แหละ เงา1ชั้นแสง1ชั้นนะครับ แต่ว่าจะมีเครื่องมืออะไรที่จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เราไปดูกันครับ ครับ เราก็มาดูเรื่อง Shadow กันนะครับ เรื่องการทำเงานะครับ นี่ก็คือน้องไก่ส้มไงที่เราเคยทำไว้ EP ไหนก็ไม่รู้แหละ ผมก็เอามาดาบเป็นเวกเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาพูดถึงเงาเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ทำด้วยมือก็ได้นะครับ manual เนี่ย ก็คือการจิ้มแล้วก็ขอโทษนะครับ ก็คือการจิ้มแล้วก็ลากเลยนะครับ ว่าเราอยากให้เงาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ใช่ไหมครับ เงาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ ลากแบบนี้ได้เลยนะ แล้วใส่ ค่าความจางนิดหน่อยเนี่ยแบบนี้ก็จิ้มไปได้เลยนะครับ แบบนี้ก็คือ manual ไง นี่คือ manual นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงทิปเล็กๆน้อยๆที่น่าจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ ก็ มาดูว่าเราจะทำมันสักกี่ step นะครับ อย่างอันนี้ไก่ส้มธรรมดา ครับ ถ้าเราใส่เงาสัก step หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็จะมีเงา ดำ1 step นะครับ เงาดำ1 step นะครับ ถ้าเกิดยังไม่พอใจเนี่ย เราอาจจะอยากใส่แสงเข้าไปนิดนึง แสงเข้าไปนิดนึงนะครับ ข้างบนนี้ ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลองใส่แค่นี้แหละนะครับ แต่ว่า ผมจะแนะนำเครื่องมือให้นะครับ เครื่องมือ วิธีการทำเงาแบบเร็วๆนะครับมาดูกันว่า วันนี้เราจะใช้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ 1 คือ copy paste แน่นอน copy paste ทุกคนน่าจะทำเป็น Ctrl C Ctrl V ใช่ไหม แต่วันนี้เราไม่ใช้นะครับ Ctrl V เก่าไปแล้วครับ เรามีของใหม่นะครับ อันที่ 2 ก็คือ blending mode นะครับ เราใช้ Pathfinder นะครับ Knife Tool กับ Eraser Tool นะครับ แล้วก็ Blur Effect วันนี้ scope ของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าเราทำอย่างไรบ้างนะครับ Shadow and Lighting นะ มาตรงนี้นะครับ ปกติเวลาเราทำเงาเนี่ย เราก็อาจจะลากมือใช่ไหมครับ ลากมือก็ได้ ไม่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ลากมือ แบบนี้ นี่ผมทำแบบเร็วๆก่อนนะ เร็วๆนะครับ ลากมือนะครับ เราก็อาจจะใส่ค่าเป็น multiply นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาสัก 20% นี่ก็เป็นแบบลากมือนะครับ แต่ลากมือเนี่ยเราก็ต้องมานั่งปรับขอบมันใช่ไหมครับ ว่าเราวาด Object เดิมไว้ที่ไหนเนี่ย เงาเนี่ยเราก็ต้องมาให้มันอิงกับ Object เก่าให้มันพอดีกันใช่ไหม ทีนี้เนี่ยส่วนนี้มันก็จะเสียเวลานิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะ เราจะมีทิปส์นะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนทำค่า Master ของเงาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นสีส้ม ส้มนี้นะครับ ผมทำค่า Master ก็คือการเอา ผมจะทำสีดำ สีดำไว้ชิ้นหนึ่งนะครับกำหนดค่าของมันว่าจะให้มัน จางแค่ไหน ผมใส่เป็น multiply นะ เพื่อจะให้สีมันกลืนกันสวยขึ้นนะครับ เอาสัก 20% นะครับ แล้วก็ดูว่าเงาเนี้ยพอใจไหม เข้มพอไหมนะครับ แล้วเราก็เก็บอันนี้ไว้เป็น master นะครับ ไว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนนะครับ วิธีที่ 1 ในการทำเงาบน Object ที่มันเป็น shape ง่ายๆ แบบวงกลมเนี่ย ทำแบบนี้ครับ ผมใช้ลูกศรสีขาวนะครับ หรือว่ากด shortcut ก็คือ A นะครับ ถ้าลูกศรสีดำใน shortcut มันก็คือ V ดูที่ลูกศรนะครับ ผมใช้ลูกศรขาวจิ้ม Object ที่ 1 เนี่ย แล้วก็ Ctrl C ใน Windows นะครับ เป็น Ctrl C ใน Mac เป็น Command C ก็คือ Copy นั่นเองนะครับ โดยปกติทุกคนเนี่ย ก็จะ Ctrl V ใช่ไหม ก็คือแปะ Object ลงไป คือการ paste นะครับ Ctrl V เนี่ยมันก็จะแปะ Object ลงไปที่กลางจอ อย่างเงี้ย สมมุติว่าผมเลื่อนจอไปที่อื่น มันก็จะแปะไปที่กลางจอตรงนี้ เลื่อนจอไปที่อื่นเนี่ย มันก็จะแปะไปที่กลางจอตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากที่จะ วาง Object ที่เดิม เดะเดะเดะนะครับ ผมจะใช้ Ctrl F แปะแล้วเรียบร้อย มันไฮไลท์แล้วนะครับ ไปดูที่ layer ก็ได้นะครับ มันจะมี Object ไอ้วงกลมสีส้มเนี่ยอยู่บนสุดนะครับ ผม undo นะ ถ้าผม undo ปุ๊บจะไม่มี นะครับ ถ้าผม Command หรือว่า Ctrl F มันจะแปะ Object ใหม่บนสุดที่เดิมนะครับ เพราะว่า F ย่อมาจาก front นะครับ เรา paste in front นะครับ วางไว้ข้างบนที่เดิมตำแหน่งเดิมนะครับ ทีนี้ก็แปลว่าเรามีวงกลม 2 วงซ้อนทับกันอย่างนี้นะครับ เรามีวงกลม 2 วงซ้อนทับกัน แต่ว่าอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราจะให้วงกลมบนข้างบนเนี่ยเป็นค่า shadow เราก็จะกด shortcut ที่ชื่อว่า I นะครับ หรือว่า eye drop นั่นเอง eye drop นี่มันอยู่ตรงนี้ ตรงไหนล่ะ eye drop อันนี้นะครับ ผมใช้ shortcut ก็คือตัว I มันจะขึ้นสัญลักษณ์ eye drop เพื่อจะดูดสีและค่าความจางของ shadow ที่เราทำ master ไว้แล้ว ดูดปุ๊บ ตอนนี้ตัวที่อยู่ข้างบนมันก็จะเป็นจางๆอย่างนี้ แต่ว่ามันอยู่ซ้อนทับกันอยู่นะครับ ทีนี้เราจะทำ shadow ของวงกลมเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ เราก็แค่กด alternate แล้วก็ drag มันขึ้นมา การกด alternate drag เนี่ยมันจะทำให้เราสร้าง object เหมือนเรา copy object เดิมอะครับ ขึ้นมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันมี 2 ชิ้นเห็นไหมครับ มันมี 2 ชิ้นครับ ผมกด alternate แล้วก็ drag ก็คือลากออกมานะครับ ลากวงกลมออกมา ทำให้วงกลมที่เป็นเงาเนี่ยมี 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งวางทับสีส้มอยู่ ชิ้นหนึ่งลอยอยู่ข้างบนนะครับ ผมก็จะให้วงกลมที่เป็น shadow 2 ชิ้นสีทึบๆเนี่ยมันตัดกันเอง ตัดกันเองด้วย Pathfinder นะครับ Pathfinder อยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่มีให้ไปที่ Windows แล้วก็มองหา Pathfinder นะครับ ผมดึงออกมาแล้ว เอามาแปะไว้ข้างๆนี้นะครับ Pathfinder ก็คือการจัดการ Object 2 ชิ้นนะครับ ตอนนี้เราจะจัดการ Object ชิ้นล่างที่เป็นเงาอยู่ในตำแหน่งของมันเอง กับ Object ชิ้นบนที่มันเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ ผมจะตัดมันด้วย Pathfinder ที่ชื่อว่า minus front minus front มันแปลว่าลบข้างบนออก minus แปลว่าลบ front แปลว่าข้างบนนะครับ กดปุ๊บ มันจะลบพื้นที่ที่อยู่ข้างบนออก ทำให้เราได้ Object ที่เป็นเงาของวงกลม อย่างสวยงามเลย โค้งสวยงามเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ เอาทำใหม่ถ้าทำเร็วๆเนี่ยมันจะเร็วมากเลยนะครับ ผมลบอันนี้ทิ้งนะครับ อันดับที่1นะครับ เลือก Direct Selection Tool หรือว่า Shortcut ก็คือ A นั่นเองนะครับ 2 ก็คือ Select Object ที่เราต้องการจะทำเงานะครับ กด Command C ก็คือ Copy นะครับ 3 กด Command F หรือ Control F นะครับ ก็คือเราจะ paste มัน in front วางไว้ตำแหน่งเดิมด้านบนสุดนะครับ ดึงดูก็ได้จะเห็นว่ามี 2 ชิ้นแล้วนะครับ 4 ก็คือไปดูดค่า ค่าเงา master ที่เราทำไว้นะครับ โดยการใช้เครื่องมือ eyedrop หรือว่า shortcut ก็คือ I นั่นเองนะครับ ไปดูดค่ามาปุ๊บ จะได้ Shadow วางอยู่ข้างบนนะครับ 5 นะครับ เราก็จะแยก Object เงาเป็น 2 ชิ้นนะครับ โดย Copy มันขึ้นมา กด Alternate Drag นะครับ Alternate Drag ให้มันเป็น 2 ชิ้นซ้อนกันนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเราจะใช้ Pathfinder นะครับ จัดการกับ Object 2 ชิ้นนี้ เลือก Object ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว minus front มันจะลบพื้นที่ตัวข้างบนออก เราก็จะได้เงาแบบนี้ขึ้นมาครับ จบอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ 1 สังเกตผมจะเขียนไว้แล้วนะครับ Direct Selection Tool นะครับ Command C หรือ Control C นะครับ Command F หรือ Control F นะครับ ในการวางข้างบนนะครับ I คือการดูดสีจาก Master นะครับ Alternate Drag ก็คือการ Copy หรือว่าแยกตัวเงาออกเป็น 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ Pathfinder ในการลบชิ้นส่วนข้างบนออกนะครับ นี่เป็นวิธีที่ 1สำหรับการทำเงาของ Object ง่ายๆนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มาดูกันวิธีที่ 2 ทำเหมือนเดิมเลย เราเลือก Object ก่อนนะครับ Command C นะครับ Command F นะครับ เราจะได้ชิ้นส่วนที่อยู่ข้างบนนะครับ กด I ก็คือ Eye Drop ดูดค่าสีเงามา ทีนี้ถ้าเราไม่ทำการ Copy ตัวมันเอง เราอาจจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Eraser หรือว่า Knife ก็ได้นะครับ ผมจะทำ Knife ก็แล้วกัน กดค้างไว้นะครับ เราจะเห็นเครื่องมือมีดอยู่ตรงนี้นะครับ มีดนะครับ เราจะเลือกมีดมา เสร็จแล้วใครที่ใช้เมาส์ปากกาเนี่ยอาจจะสะดวกเนี่ย ลากเลยด้วยมือนะครับ เฟบอย่างนี้ ทำให้ชิ้นส่วนเงาเนี่ยถูกแยกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ลูกศรขาวนะครับ หรือว่ากด A นะครับ เพื่อที่จะลองดึงมันออกมาซิ นี่มันแยกกันแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลบทิ้ง เรียบร้อยใครที่ใช้เมาส์ปากกาอาจจะถนัดที่จะลากปากกาที่จะตัด Object ออกนะครับ ถ้ามันยังไม่สวยเนี่ยเราก็ดัดได้ตามปกตินะครับ ดัดได้ตามปกติ แต่ว่ามันน่าจะเร็วกว่ากันที่จะต้องวาด Object ใหม่ซ้อนทับลงไปนะครับ ซึ่งมันเสียเวลานะครับเอามาดูการใช้ Knife Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมลบอันนี้ทิ้งนะครับ 1 นะครับ เราใช้ Direct Selection Tool เนี่ยเลือก Object ที่ต้องการจะทำเงานะครับ 2 ก็คือ Command C นะครับ หรือ Control C เพื่อจะ Copy นะครับ 3 ก็คือ Command F หรือว่า Control F นะครับ เพื่อที่จะวางไว้ข้างบนนะครับ 4 ก็คือกด I Eyedrop นะครับ เลือกค่าเงาที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะครับ 5 เราไปเลือกเครื่องมือ Knife Tool นะครับ มันไม่มี shortcut นะครับ shortcut มีแต่ Eraser กับ Scissor นะครับ เราจะใช้ Knife นะครับ ต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ปากกาของเราหรือว่าลากเมาส์ของเราเนี่ย ตัดตามต้องการได้เลยแฟบนะครับ แล้วก็ ใช้ selection tool หรือ direct selection tool เนี่ยเลือก object ที่ไม่ต้องการเนี่ยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ delete ทิ้งได้เลยนะครับ จบแล้วถ้าใครไม่ชอบก็มาตกแต่งกันนิดหน่อยนะครับ ตกแต่งกันนิดหน่อยนะครับ มี 2 วิธีนะครับ ก็คือการใช้ Pathfinder กับการใช้ Knife Tool นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะลองทำกับภาพจริงดูนะครับ ซึ่งคงจะ mix หลาย ๆ วิธีนะครับ เรามาดูพร้อมกันว่าน้องไก่ส้มเนี่ยนะ เราจะทำเงาอย่างไรบ้าง มาดูตัวอย่างกัน อันนี้มี master แล้วนะครับ master ค่าสีของเงานะครับ มาดูกันก่อน มาดูที่ตัวมัน ผมจะทำเงาที่ตรงสีส้มนี่นะ คือการใช้ direct selection tool มันดีอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ต้อง double click เจาะเข้าไปข้างในตัวละครที่เรากรุ๊ปเอาไว้แล้วเนี่ย อย่างตอนนี้ผมกรุ๊ปเอาไว้เนี่ย เราไม่ต้อง double click เจาะเข้าไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นอย่างเงี้ยนะครับ เราใช้ direct selection tool เนี่ยเลือกได้เลยนะครับ ดูที่ layer ก็ได้จะได้รู้ว่าเราทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ อ่ะ มา อันดับแรกผมเลือก Object นี้นะครับ Direct Selection Tool ผมจะทำเงาของส่วนนี้แหละ ผม Command C หรือ Control C นะครับ แล้วก็ Paste in front โดยการ Command F หรือ Control F นะครับ ตอนนี้มี Object เกิดขึ้น 2 อันละ ดูตรงนี้ได้นะครับ นี่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมใช้ eyedrop หรือว่า I นะครับ เลือกค่าเงานะครับ สังเกตตรงนี้จะกลายเป็นค่าเงาแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ direct selection เนี่ย แล้วก็ alternate drag หรือว่า alternate แล้วก็ duplicate มันขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผมจะดึงอย่างนี้ นี่ทำเงาที่ประมาณนี้ เราอาจจะปรับแต่งตัวเงา ตัวพื้นที่ที่อยากจะตัดนี่ดึงยืดมันออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่ามี layer หนึ่งที่เป็นเงา ขนาดปกติ แล้วก็มี layer ที่จะเป็นชิ้นส่วนที่เราจะตัดทิ้งอยู่ข้างบนนะครับ เราเลือกทั้ง 2 ชิ้น ใช้ลูกศรขาวนะครับ เลือกทั้ง 2 ชิ้นนะครับ ไปที่ Pathfinder แล้วก็ minus front ลบข้างบนออกปุ๊บ นี่มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันรวดเร็วมากเลยในการทำเงานะครับ ในการทำเงา ดูที่ขานะครับ อีกสักครั้งหนึ่งเหมือนเดิม ใช้ลูกศรขาว เลือก Object Command C Command F นะครับ กด I I drop นะครับ เลือกค่านะครับ แล้วก็ Alternate Drag ใช้ลูกศรขาวก่อนนะครับ แล้วก็ Alternate Drag ขึ้นมา อยากให้มันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้ง 2 ชิ้นนะครับ เลือก 2 ชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ Pathfinder minus front ก็จะได้ตรงนี้ออกมา ตรงนี้อาจจะเป็นไม่ค่อยสวยละอาจจะแต่งอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนนี้ก็จะได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ เร็วสุดๆไปเลยนะครับ minus ปุ๊บเรียบร้อยแล้วได้เงาของขาสองข้าง เรียบร้อยนะครับ เป็นวิธีการทำด้วย Pathfinder นะครับ ต่อไปอาจจะมีเทคนิคอื่นอีก การใช้ Knife Tool จะมาทำที่ใบไม้กันนะครับ Knife Tool ทำที่ใบไม้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Direct Selection เลือกนะครับ Command C Command F กด I นะครับ I drop ผมดูจากตรงนี้เลยนะครับ เลือกค่านะครับ แล้วก็ไปที่ Knife Tool นะครับ ผมตัด Knife Tool แบบนี้นะ ตัดแบบนี้ เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังใบไม้อันอื่นนะครับ กด A เลือกลูกศรขาวนะครับ เลือก Object ที่เราจะทิ้งเนี่ยลบทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะได้เงาที่อยู่ข้างหลัง ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก Object ที่ต้องการ Command C Command F กด I I drop นะครับ ดูดค่าสีไปที่เครื่องมือ Knife นะครับ เลือก selection ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดแฟบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นลูกศรขาวนะครับ เลือกส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วก็ลบทิ้งได้เลยง่ายมากนะครับ จบแล้วเราก็ใช้เทคนิค 2 อันเนี่ย แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปในส่วนต่างๆด้วยนะครับ เราก็จะได้เงาลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ขึ้นมา ก่อนจบใครที่คิดว่าเงาไม่พออยากได้แสงแบบนี้นะครับ ก็มีเทคนิคง่ายสุดๆไปเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ ไม่กี่สเต็ปเองอะเรามาดู ถ้าเราจะใส่แสงลงไปตรงนี้ทำยังไงนะครับ ขอขยายหน่อย ถ้าเราจะใส่แสงทำยังไง เราก็แค่วาดสีขาวลงไปครับ วาดสีขาวลงไป อาจจะเป็นเส้น stroke ก็ได้ เส้น stroke ลองปรับสีให้เป็นสีขาวนะครับ ปรับความหนามันนิดนึงนะครับ อ่ะ เราก็วาดแสงละ เส้นที่เราจะทำเป็นแสงนะ เลือก selection มันไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ effect blur Gaussian blur นะครับ มันก็จะเป็นมีค่า blur แบบนี้ แล้วก็ปรับตามใจชอบได้เลยว่าจะให้มันเบลอขนาดไหนนะครับ กดโอเคไว้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้แสงอ่อนๆนะครับ แล้วก็ขยับได้ด้วย ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แสงอ่อนๆของตัวละครนะครับเรียบร้อยสำหรับทิปส์เล็กๆ น้อยๆ ที่จะทำ Shadow กับ Lighting นะครับ ทำด้วย Pathfinder กับ Knife Tool ครับ
ครับจบไปแล้วครับกับเครื่องมือที่จะมาช่วยเรานะครับทำเงานะครับแล้วก็แสงนิดๆหน่อยๆนะครับ จริงๆแล้วการทำเงามันก็มีหลายวิธีนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะค้นพบวิธีที่จะทำให้ตัวเองทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ รวมถึงความซับซ้อนของเงาด้วยนะครับ บางงานเนี่ยจะต้องการเงาที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็จะต้องมีการไล่ gradient กันเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งก็สามารถไปทดลอง search วิธีใช้เครื่องมือ gradient ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะครับ มาแนะนำทิปส์กันเฉยๆ แต่ว่าถ้าใครมีคำถามลองไปทำแล้วเนี่ยมีคำถามอยากจะถาม ก็พิมพ์มาได้ในคอมเมนต์ ผมก็จะแวะมาตอบให้นะครับ รอบหน้า EP 12 เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะจบคอร์สกันแล้วในคอร์ส Character Design for Social Media and Mascot ของเรานะครับ ครั้งหน้ามีทิปส์อะไรต้องคอยติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ